หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะพามากิ๋นผลไม้เนาะ มีแก้วมังกร อโวคาโด กำเดียวป้าดาวเอาไปปอกก่อนเนาะ แล้วจะมานั่งกิ๋นเจ้า หวัดดีเจ้า มานั่งกิ๋นด้วยกั๋นเนาะ ไปซื้อแก้วมังกรกับอโวคาโดมาเนาะ ซื้อมาหลายลูกก่อเจ้า แต่ปอกอย่างไหนอย่างละลูกนะ เพราะมันจะกิ๋นบ่หมด ชอบซื้อลูกดิบๆ มาไว้เจ้าเนี่ย เอามาไว้บ่กี่วันมันก็สุกอะเจ้า ชอบเอามาปอกกิ๋นนะ ลูกดิบๆ อะเจ้า เอามาอร่อยดี แก้วมังกรของไทยนะเจ้าเนี่ย เปิ้นเอามาขายเมืองนอก ลูกนี่ก็ประมาณ 120 ลูกเดียวนะ ปี๋ก่อนๆ มันก็ถูกก่อเจ้า ลูกนึ่งก็ประมาณ 100 กว่าบาท หรือว่าอัน 70 80 บาท มันก็ขึ้นทุกปี๋นะ ต๋ามเรทเงิน ภาษีนะก่อเจ้า ภาษีมันแพงเนาะ เมินๆ นานๆ ซื้อกิ๋นครั้งนึ่งเจ้า แก้วมังกรนี่นะ <laughs> ป้าดาวอย่ามาปากปะจ๋านะ เมากิ๋นนะก่อเจ้า อร่อยดีก่ะ อร่อยดี ป้าดาวจะหมดก่อไหนนะ น้อยไปก่อนนะเจ้าเนี่ย <laughs> แต่ละวันกิ๋นแค่นี้ก็พอดีละเจ้า ผลไม้เนาะ ป้าดาวหั่นชิ้นใหญ่พอเนี่ย จะไปอู้ได้หยังเวลากิ๋นน่ะ <laughs> เต็มปากกะเนี่ย เต็มปากเจ้ากะ หนาวอยู่ญี่ปุ่นเนาะ ป้าดาวหั่นชิ้นใหญ่แต๊ แก้วมังกรนี่นะ ซีกนึ่งตัดสี่อะ มันบ่เต็มปากคือว่าเนาะ <laughs> บ่ฮู้จะไปตางใดเนาะ ไปตางใดคนเดียวก็ไปบ่จ้างบ่เป๋นเจ้า แล้วก็อีกอย่างอายุเยอะตวย อายุเยอะตวย ไปไหนคนเดียวก็กั๋วอีกอะ บ่ใจ้กั๋วโจรผู้ร้ายนะเจ้า กั๋วหกล้ม <laughs> เดินบ่ค่อยแข็งแรงละป้าดาวอะ เวลาไปซื้อกับข้าวก็ คนเฒ่าถึงไปส่งมันก็ แล้วมันเดินก่อย มันก็ซอกแซก ซอกแซก ซอกแซกในร้านน่ะ แต่ถ้าไปไหนเดินเร็วๆ เนี่ยบ่ใค่ได้ละ มันเหนื่อย อยู่แต่บ้าน ทำกับข้าวในบ้านปอกั๋นนะ ไปตางใดถ้ามันอันตราย บ่ไปดีกว่า ไปหกล้มหกต่าว เอ้ย แล้วก็บ่ใจ้ฮู้จักใผตวยเนาะ บ่ใจ้อย่างบ้านเฮาอะเจ้า จะหมดแล้วนะเจ้า <laughs> ก็เดี๋ยวป้าดาวขอจบคลิปก่อนนะ จะใดก็กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อยายดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ เอ้ย บ่ฮู้จะถ่ายคลิปหยังละเจ้า อดทนดูกั๋นไปเต๊อะเน่อ ป้าดาวก็ทำกับข้าวในบ้านเนาะ มีหยังก็ถ่ายนั่นน่ะเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามหื้อยายดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ยายดาวขอจบคลิปก่อนนะเจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หมดแน่เจ้า <laughs> อิ่มพอดีอะ